บทที่ 11 โอเอซิสตัดนีมหลายวันผ่านไป ผ่านมา4 วันแล้วหลังจากที่ชากีล่าสลบไปเพราะอาการเลือดออกอย่างมาก คัตซิมดูจะร้อนใจเป็นที่สุด เข้าเฝ้าวนเวียนอยู่ข้างกายของนางมิได้ห่าง เหล่าคณะแพทย์นั้นให้ความช่วยเหลือราชเลขาสาวอย่างเต็มที แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีวี่แววว่านางจะลืมตาขึ้น แม้ว่าร่างกายนางในตอนนี้อยู่ในสภาวะปกติดีแล้วก็ตาม ตัวไม่ร้อนหรือเย็นจนเกินไปคณะแพทย์ช่วยได้เฉพาะเรื่องการดูแลรักษาบาดแผลเนื่องจากว่ากลางทะเลทรายยังตัดนีมนั้นไม่มีเลือดสำรองที่จะถ่ายโอนได้ จึงทำได้เพียงแค่รอให้ร่างกายของนางสร้างเม็ดเลือดขึ้นมาเอง หมอ พวกท่านทำงานกันแบบไหน ทำไมจนถึงตอนนี้ชากีล่าก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมาล่ะ แบบนี้ยังจะเรียกว่าคณะแพทย์ได้อีกงานหรือ เสียแรงที่ข้าให้พวกท่านไปเรียนรู้วิชาการแพทย์สากลมา แค่หญิงนางเดียวพวกท่านก็ช่วยให้ฟื้นไม่ได้ มหาสุลต่านอย่าร้อนใจอาการของราชเลขานั้นดีขึ้นเป็นลำดับแล้ว ข้าคิดว่าไม่ช้านางก็จะตื่นขึ้นมาแน่ที่ต้องให้ล่าช้าเพียงนี้นั่นเป็นเพราะว่าพวกเราไม่สามารถถ่ายโอนเลือดให้นางได้ หากสามารถถ่ายเลือดให้นางได้ อาการของท่านราชเลขาน่าจะดีขึ้นเร็วกว่าที่เป็นอยู่ แล้วเหตุใดจึงถ่ายเลือดให้ชากีล่าไม่ได้กันล่ะท่านหมอ เพราะว่าในบรรดาพวกเราทุกคนไม่มีใครที่มีเลือดหมู่เดียวกับนางเลย แม้ว่าคนทั้งหมดที่อยู่ในตัดนีมนี้จะมีหมู่เลือดครบทุกแบบ หากแต่เป็นตัวของราชเลขาเองที่ต่างออกไป นางมีหมู่เลือดแบบพิเศษที่ปฏิเสธหมู่เลือดอื่นๆทั้งหมด จะมีก็เพียงแต่เลือดแบบเดียวกับของนางเท่านั้นที่ใช้ร่วมกันได้ เป็นความพิเศษที่สร้างความ ยากลำบากในทะเลทรายอย่างแท้จริง คณะแพทย์นั้นหาทางช่วยเต็มที่แล้ว ตอนนี้มีเพียงนางต้องพึ่งตัวเองให้มาก แต่มหาสุลต่านโปรดวางใจทางกายภาพแล้วถือว่าท่านราชเลขาพ้นขีดอันตราย ท่านก็ให้เวลานางได้พักผ่อนสักหน่อย ก็จะดีขึ้นเอง ท่านบอกให้ข้ารอรอรอข้อก็ต้องรอรอรอเพียงนั้นหรือไม่มีทางอื่นที่มันเร็วกว่านี้บ้างหรือท่านหมอ เรื่องของสภาพร่างกายนั้นไม่มีทางลัดเป็นแน่ท่านคัดซิมมิใช่แพทย์ไม่เชี่ยวชาญมิใช่ท่านราชเลขาฟื้น ตัวได้ช้าทั้งแพทย์และตัวนางเองต่างก็ทำอย่างเต็มกำลังแล้ว สิ่งเดียวที่ทำให้มหาสุลต่านรู้สึกว่าทุกอย่างล่าช้านั้นคือความร้อนใจในอกของท่านเอง มหาสุลต่านโปรดวางใจ หากท่านทำใจให้สบายก็จะไม่ต้องร้อนรนกับสิ่งใดอภัยที่ข้าสอนท่าน มหาสุลต่านต้องจดจำเวลาเช่นนี้เอาไว้ เมื่อวันใดสภาวะอารมณ์ของท่านนั้นถูกบดบังด้วยความร้อนรนและอารมณ์วันนั้นท่านจะไม่มีสติและการไม่มีสติอาจนำพาไปสู่ความเลวร้ายต่างๆนานา ท่านเป็นมหาสุลต่านแห่งซารักยิ่งต้องระวัง คำพูดหรือคำสั่งของท่านแม้เพียงคำอาจทำให้สูญเสียได้หลายชีวิต ต้องคอย ควบคุมสติให้ดีท่านมหาสุลต่าน ขออภัยท่านหมอข้าร้อนใจเกินไปจริงๆขอบคุณท่านที่อุตส่าห์ตักเตือน มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าตักเตือนข้ามีเพียงไม่กี่คนที่ไม่เสแสร้งต่อหน้าข้านอกจากนางผู้นี้แล้วก็ยังมีท่านหมออีกคนข้าปล่อยให้อารมณ์เข้าแทรกแซงสติจึงทำให้ว่ากล่าวคณะแพทย์ไปต้องขออภัยอย่างยิ่งข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านพูดแล้วจากนี้ข้าจะรอต่อไปอย่างสงบ มหาสุลต่านใจกว้างดั่งผืนทรายท่านเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากตั้งแต่ที่โจมตีตัสนีมเมื่อ1 ปีก่อนความโหดเหี้ยมของซารักในสายตาเพื่อนร่วมเผ่าทะเลทรายลดลงไปอย่างมากซารักจากที่เคยถูกมองว่าเป็นเพศคาดสีเลือดบัดนี้กลับกลายเป็นมหานครอันรุ่งโรจน์และรักสันติหากเป็นเช่นนี้อีกไม่นานแม้ไม่ต้องทำสงครามซารักก็จะยิ่งใหญ่เหนือใครได้ไม่ยากข้าเรียนรู้จากราชเลขาที่นอนนิ่งอยู่เบื้องหน้านี่เองท่านหมอข้าได้เรียนรู้จากนางว่าการสงครามนั้นมี แต่สูญเสียไม่มีใครเลยที่ได้รับประโยชน์จากสงครามอย่างแท้จริง อีกทั้งภัยสงครามไม่เคยที่จะหมดไปเช่นตัวอย่างครั้งนี้การแก้แค้นการซุ่มซ่อนและลอบโจมตีจากผู้คนที่โกรธแค้นซารักมันทำให้ข้าได้รู้ว่าสงครามไม่ทำให้ผืนทรายสงบลงได้พายุทรายแม้จะพัดอย่างรุนแรงเพียงใดหากเราอยู่นิ่งมันก็จะพัดผ่านไปเท่านั้นแต่หากเราดิ้นรนต่อสู้กับพายุนั่นก็มีแต่จะทำให้เจ็บตัวอีกทั้งไม่นานมันก็ผ่านไปเหลือเพียงเราที่บาดเจ็บจากสิ่งลวงอันไม่มีจริงนางผู้นี้สอนข้าให้เชื่อมั่นว่าสันติจะนำมาซึ่งความสงบสุข ดูเหมือนว่าท่านคัตซิมผู้สูงศักดิ์จะหลงรักนางราชเลขาจนสุดหัวใจแล้วกระมังท่านหมอท่านก็ล้อข้าแรงไปเห็นแบบนี้ข้าเองก็อายเป็นเหมือนกันนะ อันที่จริงข้าก็หลงรักนางอย่างที่ท่านว่าจริงๆนั่นแหละท่านหมอข้ารับใช้ซารักมาตั้งแต่สมัยของพระบิดาของท่านแม้แต่ตัวท่านเองข้าก็เป็นผู้ทำคลอดให้มาถึงวันนี้ข้ารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านดีใจเรื่องอะไรท่านหมอข้าดีใจที่เมื่อ30 ปีที่แล้วข้าทำคลอดให้มหาบุรุษผู้มีใจกว้างและเต็มล้นไปด้วยเมตตาและปัญญา เมื่อถึงเวลานี้ข้าจึงได้รู้ว่าข้าได้ทำคลอดเทวบุตรด้วยมือของข้าเองท่านจะมาชมข้าทำไมเนี่ยท่านหมอเมื่อครู่ก็ล้อข้าเล่นนี่ก็มาชมกันซึ่งหน้าแบบนี้อีกจะให้ข้าต้องเขินอายอีกกี่ครั้งจึงจะพอใจท่านกัน อ่อนโยนขึ้นมากเลยนะท่านคัตซิมดูเหมือนต่อให้ข้าต้องตายก็ต้องทำให้แม่หญิงชากีล่าฟื้นขึ้นมาให้ได้กระมังเป็นเพราะนางและความรักของนางที่ขัดเกลาท่านจนเป็นดังวันนี้ได้สำคัญยิ่งจริงๆท่านหมอท่านพูดเหมือนบิดาข้าเลยจริงสิท่านหมอเป็นสหายกับท่านพ่อนี่นะไม่แปลกเลยที่จะพูดจาเหมือนเหมือนกัน เอาล่ะข้าไม่คุยกับท่านแล้วพอคิดว่าต่อให้เฝ้านางไว้โดยไม่กินอะไรเข้าไปเลยก็ใช่ว่านางจะฟื้นได้เร็วขึ้นมันก็ทำให้ข้ารู้สึกหิวขึ้นมาทันทีเลยท่านหมอไปกินมื้อเช้าด้วยกันกับข้าสิทางนี้ให้หมอคนอื่นช่วยดูก็ได้ ด้วยความยินดีมหาสุลต่านเป็นครั้งแรกที่ท่านหมอเก่าแก่ผู้นี้ได้เห็นรอยยิ้มอันอบอุ่นและงดงามของมหาสุลต่านแห่งซารักเนื่องจากเป็นคนเก่าคนแก่ผู้ดูแลตระกูลสูงศักดิ์แห่งซารักมานานรอยยิ้มนี้นั้นถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับบ้านเมืองท่านหมอสบายใจที่สุลต่านผู้ครองซารักยิ้มได้เช่นนี้ในหัวใจของแพทย์แล้วการสงครามเป็นสิ่งน่ากลัวไม่เพียงประชาชนของประเทศคู่สงครามเท่านั้นที่จะต้องบาดเจ็บล้มตายแม้แต่กองทหารแห่งซารักก็หนีไม่พ้นด้วยเช่นกัน หากมองในมุมสูงแล้วไพร่พลล้มตายถือว่าแลกกับบ้านเมืองแต่หากวิสัยทัศน์ของสุลต่านเปลี่ยนไปเป็นห่วงใยชีวิตของพสกนิกรและทหารการสงครามก็จะไม่เกิดท่านหมอเห็นด้วยกับแนวคิดของชากีล่าอย่างยิ่งและมองเห็นแนวคิดนั้นในรอบยิ้มของคัตซิมเป็นความวางใจอย่างยิ่งที่ในบั้นปลายชีวิตก็ได้เห็นทะเลทรายแห่งอากราบามีแต่สันติ การพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะเป็นไปอย่างยืดยาวราวกับว่าพวกเขาไม่ได้คุยกันอย่างเปิดอกมานานแสนนานบนโต๊ะอาหารที่นั่งอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเกือบเที่ยงการพูดคุยกันครั้งนี้ทำให้คัตซิมได้รับความรู้มากมายและนึกขอบคุณหมอที่เป็นสหายของบิดาบรรยากาศการพูดคุยยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องจนใกล้เวลาเที่ยงเข้าไปทุกทีอาหารมื้อกลางวันถูกนำมาวางบนโต๊ะอาหารอีกครั้ง แต่ก่อนที่ทั้งสองจะได้ลงมือรับประทานนั้นก็มีชายผู้หนึ่งวิ่งกระหืดกระหอบมาเป็นทหารองครักษ์นั่นเอง ขออภัยที่ขัดจังหวะบนโต๊ะอาหารขอรับมีรายงานด่วนขอรับมหาสุลต่านหายใจเสียก่อนค่อยว่าต่อเถิดทหารเจ้าพูดทั้งหอบแบบนี้ข้าฟังไม่รู้เรื่องเป็นแน่ไม่ต้องรีบร้อนขออภัยอย่างยิ่งขอรับเพราะเป็นเรื่องด่วนข้าจึงวิ่งมาคณะแพทย์รายงานว่าท่านราชเลขาหญิงรู้สึกตัวแล้วขอรับ ไม่มีคำตอบใดๆจากมหาสุลต่านและเขาไม่ได้พูดกับใครอีกเลยคัตซิมรีบลุกขึ้นทันทีเขาวิ่งไปที่ห้องพักของชากีล่าอย่างรวดเร็ว เมื่อไปถึงก็พบว่านางยังคงนอนนิ่งอยู่บนที่นอนอ่อนนุ่มไม่มีทีท่าว่าจะรู้สึกตัวคัตซิมโมหมากแต่ก็พยายามสงบใจเอาไว้ความไม่มีสติจะนำมาซึ่งผลร้ายเขารู้เรื่องนี้ดีก่อนที่จะพูดอะไรคัตซิมยืนนิ่งระงับอารมณ์อยู่หลายวินาทีก่อนที่เขาจะเรียกคณะแพทย์มาสอบถาม ข้าได้รับรายงานว่าชากีล่ารู้สึกตัวแล้วแต่เท่าที่ดูไม่เหมือนว่านางรู้สึกตัวแล้วเลยสักนิดขออภัยมหาสุลต่านพวกข้าล้วนดูแลนางอย่างใกล้ชิดที่ว่านางรู้สึกตัวแล้วนั้นจริงแท้หากแต่ว่านางยังไม่ได้สติคือยังไม่ลืมตาตื่นขึ้นมา แต่ร่างกายของนางนั้นตอบสนองสิ่งเร้าแล้วในเวลานี้มหาสุลต่านท่านลองจับมือของนางแล้วบีบเบาๆท่านจะรู้สึกได้ว่านางนั้นขยับนิ้วเล็กน้อยตอบสนองมา จริงด้วยนางพอจะรู้สึกตัวบ้างแล้วขอบคุณมากท่านหมอที่พวกข้าทำก็เพียงเฝ้ามองเท่านั้นมิได้ทำสิ่งอื่นใดนางฟื้นด้วยกำลังของนางเองมหาสุลต่านจะคอยดูนางอยู่ที่นี่หรือจะให้คณะแพทย์ดูแลให้ขอรับข้าจะอยู่ที่นี่พวกท่านไปพักกันเถอะรับประทานมื้อกลางวันให้เสร็จแล้วจึงค่อยมายังได้ขอบคุณมหาสุลต่าน บัดนี้ภายในห้องพักอันจัดไว้อย่างสะอาดสะอ้านที่สุดเพื่อพยาบาลผู้ป่วยมีเพียงคัตซิมและชากีล่าเท่านั้นคัตซิมมองใบหน้าอันงดงามแต่ซีดจางของนางอย่างเอ็นดูยิ่งเขาบีบมือของนางอยู่ตลอดเวลาเพื่อให้แน่ใจว่านางมีการตอบสนองอยู่ไม่ขาดช่วงตลอดเวลาที่คัตซิมบีบมือนางนั้นในทุกครั้งนางจะกระดิกนิ้วตอบสนองแรงขึ้นเสมอเห็นได้ชัดว่านางอาการดีขึ้นมากแล้วจริงๆคัตซิมก้มลงไปจุมพิตนางเบาๆก่อนที่จะลูบหัว ของชากีล่ามหาสุลต่านลูบโลใบหน้าของนางไปทั่วอย่างรักใคร่และพูดกับนางที่ข้างหู เมื่อไหร่เจ้าจะตื่นขึ้นมาชากีล่าเจ้านอนมานานแล้วยังนอนไม่พออีกหรือจะให้ข้าต้องขาดใจตายเสียตรงนี้ใช่หรือไม่จึงจะพอใจเจ้านารีบรีบฟื้นขึ้นมาเถิดยอดรักข้าเป็นห่วงเจ้ามากรู้หรือไม่เจ้าเอาเปรียบข้าเอาแต่นอนในขณะที่ข้าเดินไปเดินมาร้อนรนกระวนกระวายวันไหนหากข้าป่วยบ้างข้าจะให้เจ้าเฝ้าพยาบาลข้าไม่ห่าง ตัวเลยชากีล่าเจ้าหน้าตีจริงๆทำให้มหาสุลต่านแห่งซารักร้อนใจได้ถึงเพียงนี้เชียวหรือท่านร้อนใจไปเอง ชากีล่ากระพริบตาถี่ๆก่อนที่จะพยายามลืมตาขึ้นแต่ก็ต้องหลับตาลงไปในทันทีเพราะสู้แสงไม่ไหวก่อนที่นางจะลืมตาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนางได้พูดตอบคัตซิมเบาๆด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแม้จะเป็นการยากในการ ควบคุมอวัยวะหลายๆอย่างพร้อมๆกันหลังจากที่นอนไม่ได้สติมานาน แต่สิ่งที่นางบังคับได้เป็นอย่างแรกก็คือริมฝีปากรอยยิ้มสีชมพูจางๆกับคำพูดเบาๆที่นางพูดออกมาทำให้คัตซิมหลั่งน้ำตาออกมาอย่างไม่อายใคร นางหญิงบ้าชากีล่าเจ้าทำให้ใจข้าแทบสลายรู้ทั้งรู้ว่าเลือดออกมากแทนทีจะทำแผลกับสั่งสอนข้าถึงเรื่องภัยของสงครามรีบร้อนทำไมกันนะที่จริงพักเสียก่อนก็ได้ ข้ากลัวว่าหากข้าตายโดยที่ยังไม่ได้บอกท่านเรื่องภัยแห่งสงครามสิ่งที่ข้าพยายามทำมาโดยตลอดก็จะสูญเปล่าเรารักสันติภาพมากกว่าชีวิตของตัวเองอีกหรือชากีล่าเจ้ามันบ้าผิดแล้วข้ารักท่านมากกว่าชีวิตของตัวเองต่างหากสันติภาพของผืนทรายแท้จริงไม่ได้สำคัญอะไรกับข้าอีกแล้วมีเพียงท่านเท่านั้นที่ข้าไม่อยากเสียไปด้วยภัยแห่งสงครามเพียงมีท่านอยู่ข้างๆข้าก็มีความสุขมาก แล้วท่านคัตซิมชากีล่าเจ้าฟื้นขึ้นมาก็พูดฉอดๆเลยนะเจ้ารู้บ้างหรือไม่ว่าข้าเป็นห่วงเจ้าเพียงใดรู้สิข้ารู้ตลอดเวลาที่ไม่ได้สติข้าก็ฝันเห็นแต่ภาพท่านไม่คิดว่าที่จริงแล้วนั่นไม่ใช่ฝันแต่ท่านอยู่ข้างกายข้าจริงๆท่านคัตซิมเรื่องครั้งนี้ทำให้ข้าเข้าใจเรื่องหนึ่งอย่างถ่องแท้ไม่ไหวก็ยังไม่ต้องพูดนะชากีล่า ก่อนหน้านี้ข้าไม่เคยเกรงกลัวความตาย ก่อนหน้านี้ข้าไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวข้าเองบ้าง แต่ถึงตอนนี้ข้าจึงได้รู้ว่าความตายนั้นน่ากลัว ที่จริงแล้วความตายไม่ได้น่ากลัว แต่การที่จะไม่ได้อยู่กับท่าน ไม่ได้เห็นหน้าท่านอีกแล้ว น่ากลัวเสียยิ่งกว่า ต่อไปข้าจะไม่ทำให้ท่านต้องเป็นห่วง และข้าจะไม่ตายและไม่หาเรื่องตายด้วย เพราะแบบนั้นท่านอย่าทิ้งข้าไปไหนนะ ใครจะทิ้งเจ้าหากข้าจะทิ้งเจ้าวันนี้ข้าก็คงอยู่ที่ซารักแล้ว เจ้าทำให้กระแสในชีวิตข้ารวนไปหมดเสียทุก อย่างเจ้าต้องรับผิดชอบด้วยชากีล่า หมายความว่ายังไงที่ข้าทำให้กระแสชีวิตของท่านรวนนะท่านคัตซิม เจ้าเป็นความรักครั้งแรกของข้า และเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่เสียจนข้านั้นควบคุมใจตัวเองมิได้ จากที่เคยเป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของทุกสรรพสิ่งก็กลายเป็นว่าตัวข้านั้นหมุนอยู่รอบๆตัวเจ้า เจ้านั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดในชีวิตของข้าตอนนี้ แม้ราชการบ้านเมืองข้าก็เว้นไว้ก่อนเพื่อจะดูแลเจ้า เดี๋ยว ท่านเว้นราชการบ้านเมืองเอาไว้แล้ว ท่านมีคำสั่งให้ใครสำเร็จราชการแทนท่านคัตซิม ท่านแม่ทัพฝ่ายตะวันออก ตายล่ะ เตรียมคาราวานเดินทางกลับซารักเดี๋ยวนี้เถิดท่านคัตซิม รอช้าไม่ได้แล้วจริงๆ ทำไมท่านจึงให้ชายผู้นั้นเป็นผู้ว่าราชการแทนท่านกันล่ะ ก็เพราะว่ามีแต่เขาที่อยู่ที่นี่กับเรา เจ้ารีบร้อนทำไมชากีล่าร่างกายเจ้ายังไม่แข็งแรง ข้าไม่เป็นไร สภาพนี้ก็เดินทางได้มหาสุลต่านโปรดออกคำสั่งให้ตั้งขวานเดินทางกลับซารักเดี๋ยวนี้เถิดเรียนท่านตามตรงข้านั้นไม่ไว้ใจแม่ทัพของท่านเอาเสียเลย เจ้าไม่ชอบเขาเพราะว่าเขาคิดทำสงครามกับอัสตาฟและเป็นคนสั่งโจมตีตัสนีมหรือ หาใช่แบบนั้นไม่ท่านคัตซิมอย่างน้อยก็ขอให้ข้าคิดผิดด้วยเถิด เชื่อใจข้าท่านคัตซิมโปรดออกคำสั่งตั้งคาราวานด้วย เราจำเป็นต้องเดินทางกลับเดี๋ยวนี้แล้ว หากเจ้ายืนยันเช่นนั้นข้าก็จะไม่ขัด ข้าจะให้คณะแพทย์เดินทางไปกับเราด้วยเพื่อดูแลเจ้า เจ้าขี่ม้าไหวจริงๆหรือชากีล่า ไม่แน่ใจข้าไม่แน่ใจจริงๆว่าจะขี่ม้าเดินทางไกลไหวหรือไม่ แต่หากข้าไม่ไหวท่านก็เอาเชือกผูกตัวข้าแล้วให้มาลากไปเถิดท่านคัตซิม ยังดีเสียกว่าที่จะปล่อยให้ท่านแม่ทัพผู้นั้นออกว่าราชการบ้านเมือง ตามใจเจ้าแต่เจ้าก็พูดเกินไปนะ